ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ และสวัสดีกัลยาณมิตร ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวกันมาบ้างแล้วนะครับ คำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของจิต หรืออีกในหนึ่งของความคิดได้เป็นอย่างดีว่า จิตกำหนดวัตถุ หรือกายเป็นไปตามอำนาจแห่งจิตใจ ได้มีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งเคยกล่าวถึงความสำคัญของจิต หรือความคิดเอาไว้ว่า เธอจงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นการกระทำ เธอจงระวังการกระทำ เพราะการกระทำจะกลายเป็นนิสัย เธอจงระวังนิสัย เพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก เธอจงระวังบุคลิก เพราะบุคลิกนั้นจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเธอ ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความคิดหรือวิธีคิดอย่างไร ในทางพระพุทธศาสนานั้น ท่านให้ความสำคัญกับวิธีการคิดไว้เป็นอันมาก พระนักปราชญ์ท่านหนึ่ง ได้ประมวลความคิดในทางพระพุทธศาสนาไว้มากกว่าสิบวิธี วิธีคิดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราควรนำมาปรับใช้ในชีวิต นั่นก็คือวิธีการคิดในเชิงบวก วิธีการคิดในเชิงบวกนั้น ก็หมายถึงการรู้จักเปลี่ยนมุมมองที่เรานั้นมีต่อสิ่งต่างๆ ซึ่งโดยมากแสดงตัวให้เราได้สัมผัสในแง่ลบ แต่เราพอเราพลิกมุมมองใหม่ เรานั้นก็จะได้อะไรดีๆจากเรื่องลบๆเหล่านั้น เช่นในชีวิตจริงของผู้ฟังท่านทั้งหลาย ได้ทำงานอยู่กับคนหมู่มาก ก็มักจะพบกับคำติคำชม คำด่าทอต่างๆอยู่เสมอ เมื่อแรกที่เผชิญกับคำชม ครั้นพบกับคำด่าก็แฟบ แต่เมื่อได้เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองต่อคำติและคำชมคำด่าเหล่านั้น ก็รู้สึกว่าได้คุณค่าจากคำด่าคำติชมเป็นอันมาก อันคำชมนั้นสำหรับคนที่ไม่คิดอะไรมาก ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ลำบากใจเลยที่จะน้อมรับเอาคำชมนั้น แต่สำหรับเราท่านทั้งหลายนั้น คำชมนั่นแหละ คือยาอันตรายยิ่งกว่าคำด่าใดๆ เพราะหากเราไม่รู้ทันมันแล้วล่ะก็ คำชมเหล่านั้นก็จะทำให้เรานั้นหลงตัวเอง และมีโอกาสที่จะลืมตัวสูง ส่วนคำด่าทอ คำด่านั้น ถ้าหากพิจารณาไม่ดี ก็ทำให้เรานั้นสูญเสียบางอย่างได้ง่ายๆ สูญเสียความมั่นใจ เกิดความโกรธขึ้นมาในจิตใจ แต่หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ด้วยวิธีคิดแบบมองในแง่ดีแล้วล่ะก็ บางทีนั้น คำด่าต่างๆ กลับมีค่าอย่างมากมาย คำด่าว่านั้นมีคุณค่าอย่างไร คำด่านั้นคือกระจกเงาสะท้อนความบกพร่องในการงานที่เราทำ คำด่านั้นมักแฝงคำแนะนำมาด้วยเสมอ คำด่านั้นบอกเราว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้น หากมีคนที่คิดไม่เหมือนเรา เขามองดูอยู่ เขาเห็นอะไรในสิ่งที่เรานั้นมองไม่เห็น คำด่านั้นคือกระดาษทรายอย่างดีที่คอยขัดเกลาขัดสีฉวีวรรณให้เรานั้นมีความกลมกล่อมลงตัว เหมือนกับพระประธานที่ต้องถูกกระดาษทรายขัดสีฉวีวรรณจนกระทั่งผุดผ่องงดงาม คำด่านั้นทำให้เราไม่ประมาทผลีผลาม ทำอะไรก็ทำด้วยความเชื่อมั่นที่มากจนเกินไป คำด่านั้นทำให้เรารู้ว่ามีคนรักหรือคนเกลียดเรามากน้อยแค่ไหน คำด่านั้นทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยก็มีคนสนใจในสิ่งที่เราทำ หรืออย่างน้อยสิ่งที่เราทำมันกำลังส่งผลอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงมีคนที่อุทิศตนมาใส่ใจและด่าเราอย่างเป็นงานเป็นการ คำด่านั้นจะทำให้เราได้หันกลับมาดูภูมิธรรมของตนเองว่า เข้มแข็งมากหรือน้อยเพียงใด เมื่อทุกข์กระทบแล้ว ธรรมย่อมกระเทือน หรือกิเลสกระเทือน ถ้ากระเทือนถึงธรรม การกระเทือนนั้นแสดงว่าเรานั้นฝึกตนมาดี แต่หากกิเลสนั้นกระเทือน ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายจะต้องไปกลับไปฝึกจิตฝึกใจของตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นกว่านี้ คำด่านั้นทำให้เรารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครหนีโลกธรรมแปดได้ ได้ลาภย่อมเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ คำด่าคือบทเรียนเรื่องของการปล่อยวางตัวกูของกู หรือปล่อยวางตัวกูซึ่งเป็นอัตตาที่ดีที่สุด เพราะหากเรายังปล่อยวางตัวกูของกูไม่ได้ เราก็จะต้องหาวิธีที่จะด่าคืนอยู่ไม่สิ้นสุด ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ หากเหตุนั้นท่านทั้งหลายพิจารณาด้วยเหตุผลแล้ว การว่ากล่าวตักเตือนคำด่าว่าของท่านทั้งหลายที่ว่าเรานั้น ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตน ไม่มากก็น้อย สะเทือนถึงธรรม จิตใจของเรานั้นแล คือนายของกายที่แท้จริง อย่าปล่อยให้จิตใจของเราไหลไปตามกิเลส จงบังคับ จงสั่งสอนกิเลสด้วยธรรมะทั้งหลาย แล้ว กายจะเป็นบ่าวของจิตใจที่แท้จริง สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต ตราบตั้งแต่บัดนี้จนตลอดกาลข้างหน้า สำหรับวันนี้ขอคุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ